สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราครับช่างรุ่งอู่ต่อรถยกเมืองชัยภูมิ วันนี้ผมจะพาทุกท่านดูล้อเสริมที่เราผลิตนะฮะวันนี้เราผลิตล้อเสริมส่ง1ชุดที่จะส่งไปที่นะฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าได้สั่งออเดอร์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูวันนี้ผมไม่มี นะลูกมือเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับมาดูกันว่า นะครับ ว่าล้อเสริมของเราเนี่ยถ้าถามว่าล้อเสริมเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นกันมามากมายนะฮะล้อเสริมนะครับทุกคนรถยกเนี่ยจะคุ้นเคยแล้วนะครับไม่แปลกแต่จะพูดถึงกับว่า เราเนี่ยผลิต ได้ แบบไหนให้สเปคลูกค้าแบบไหนในราคาแบบนี้นะครับว่าได้จริงไหมราคาชุดที่ 23,900 นะครับลูกค้าจ่ายค่าขนส่งเองนะครับที่ปลายทางนะครับเราเก็บลูกค้าแค่ 23,900 เท่านั้นชุดนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างมาดูกันว่าเราให้ของดีแค่ไหนคุณภาพแค่ไหนนะครับ กับกล้องให้ดูฮะ นี่ครับก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นมาดู จะมืดหน่อยย้อนแสงนิดนึง นะฮะ ก่อนอื่นมาดูยางฮะสเปคยาง นะครับสเปคยางมาดูฝั่งนี้ดีกว่า อาจจะเห็นมืดไปหน่อยสเปคยาง นะครับเป็นยางใหม่นะฮะ เป็นยางใหม่10 นิ้ว นะที่เราให้ลูกค้าก็ นะครับ เป็นน็อตอลูมิเนียมตอนนี้เพราะว่าน็อตสแตนเลสค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนิดนึงนะฮะก็ เป็นธรรมดานะครับ ยาง10 นิ้วเป็นยางใหม่นะครับลูกค้า เป็นยางใหม่เนี่ยดอกเต็มๆเลย นะครับ4 วง นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับแสงเยอะเหลือเกิน นะครับมาดูด้านใน มาดูด้านในนี่ฮะ ด้านในก็เป็นดุมนะครับดุมใหม่ เป็นดุมตัวนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นดุม Honda เป็นดุม Honda นะครับเราก็มาสร้างเพลาสร้างแกนเพื่อจะเข้าดุม Honda ทำไมถึงใช้ดุม Honda เพราะว่า ในขณะที่ลูกค้า maintenance หรือเสียเนี่ย ในโอกาสที่จะซ่อมเนี่ยมันหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไป นะครับมันเป็น4 รูร้อยเราไม่ต้องมาถามว่า ช่างส่งให้ผมได้ไหมจริงๆแล้วเราซื้อได้ทั่วไปนะครับตามท้องตลาดเลยที่ผมจัดดุมตัวนี้ใส่ให้ลูกค้าก็เพราะเหตุผลเรื่องนี้แหละฮะว่าลูกค้าจะ นำไปแล้วเนี่ยจะนะครับ จะมีอะไรนะครับสำรองตลอดชีวิตนะครับดูครับ4ล้อนะครับดุมนะครับกระทะ10นิ้วยางใหม่ยางก็มีขายฮะมีขายยางที่ต้องสั่งเพราะว่ายางสเปคเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีฮะตามท้องตลาดเพราะไม่ค่อยมีรถใช้นะครับจะต้องสั่งนะฮะต้องสั่งนะครับนี่ครับก็งานใหม่ก็เป็นชุดเหล็กสร้างใหม่นะครับเป็นเหล็กขึ้นรูปนะครับพ่นสีนะครับของเราเป็นงานพ่นสีนะครับในราคา 23,900 เนี่ยไม่ใช่ นะครับไม่ใช่งานชุบลูกค้าบางคนถามว่างานชุบได้ไหมงานชุบของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีต้นทุนที่สูงแล้วก็จะไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็เป็นงานสีแล้วกันเพราะว่ามันเป็นรถมันเป็นการใช้งานนะครับท่านใดสนใจเนี่ย เรายินดีให้การผลิตนะครับเรามีออเดอร์เยอะตอนนี้ออเดอร์เยอะทำไม่ทันแล้วก็งานที่ช้าไปด้วยก็ขอโทษลูกค้าไปด้วยเพราะว่ามันมี หลักการของมันอยู่ไอ้เรื่อง กึ่งเรื่องการเข้าการจัดอะไรเนี่ยมันไม่เป๊ะนะครับบางทีนะครับ ธรรมดานี้จะส่งกาฬสินธุ์แต่ผมมาดูชิ้นหนึ่งที่จะมีให้คือไม้งัด อย่าเรียกกันไม้นี่เหล็กชัดๆนะมาดูครับนี่ จะให้ดู มีรูของมันนะครับเสียบเข้าไปนี่รูของมันใช่ไหมฮะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็งัดมันขึ้นพองัดมันขึ้นมันก็จะล็อกเป๊ะเห็นไหมครับ ใช้ง่ายเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว นะครับ มาดูอีกข้างหนึ่ง เราก็เสียบเข้าไปที่รู นะครับของมันแล้วก็งัด เอาไหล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  งัดขึ้นแล้วมันก็ ล็อกของมัน นะครับ สองตัว มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้ ขึ้นแล้วก็ ล็อก